อะไรกัน ทำไมคนเยอะจังเลยอะ
Please.
ดูก่อนนะ ดูสิ ห้ามเอาขนมขึ้นเครื่องนะ ห้ามงั้นเหรอ แล้วฉันจะทำยังไงดี จริงสิ
Bingo.
ฉันนึกอะไรดีๆออกแล้ว แบบนี้เขาต้องปล่อยให้ฉันเข้าไปแน่นอน เยี่ยมเลย
All right.
ไงเพื่อนร่วมงาน ถึงเวลาเปลี่ยนกะแล้วล่ะ ดูแลสิ นายไปพักได้แล้ว ถึงเวลาฉันทำงานแล้ว ทุกคนเห็นสัญลักษณ์นี่ไหม เอาละส่งขนมของพวกเธอมาได้ ฉันจะไม่ปล่อยให้ใครขึ้นเครื่องด้วยขนมเลยนะ
Could you please? Okay.
เจ๋งไปเลย ตอนนี้ฉันก็มีกล่องที่เต็มไปด้วยขนมอะไม่รู้มาก่อนเลยว่าสนามบินสนุกขนาดนี้ งั้นก็ถึงเวลาเอาเครื่องปลอมตัวออกแล้ว และกินขนมแสนอร่อยที่กำลังรอฉันอยู่ มากินกัน
Oh my god.
อะไรกัน นี่เธอโกหกเหรอ นั่นมันขนมของเรานะ มันเป็นของฉันแล้ว หยุดนะ ฉันบอกเธอแล้วว่าห้ามขนมขึ้นเครื่องออกไปเดี๋ยวนี้เลย ไม่ ขนมของฉัน ฉันจะจับเธอให้ได้ ฉันมาถึงสนามบินแล้ว ขอเกอิชาขึ้นเครื่องได้หรือยัง มันไม่ถูกห้ามใช่ไหม แน่นอนได้สิ แค่แสดงตัวของคุณมาก่อนก็ได้แล้ว แต่ก่อนอื่นเลิกเต้นสักแป๊บได้ไหม ขอตัวด้วย
Uh-oh! Come on!
ได้เลย นี่ไง ตอนนี้ก็ขอตรวจพัดที่น่าสงสัยนั่นด้วยฮะ
All right.
ก็ได้สิดูเลย โอเค ขึ้นเครื่องได้แล้วฮะ
Okay.
ขอบคุณฮะ เข้าได้แล้ว เดินทางปลอดภัย ฉันมาถึงแล้ว เขามัวแต่สงสัยขนมที่ซ่อนอยู่ในพัด แต่จริงๆแล้วของอร่อยมันซ่อนอยู่ใต้ผมต่างหากละเจ๋งเลย ขอให้ฉันกินให้อร่อยนะมันเป็นไอเดียที่แจ่มมากเลย อร่อยจัง
Could you please?
แล้วทำไมพวกเธอมองฉันแบบนั้นล่ะ พวกเธอก็อยากกินเหรอ ก็ได้ เพราะฉันกำลังอารมณ์ดีพอดี งั้นก็กินให้อร่อยทุกคน ขอบคุณเกอิชาแสนใจดีนี่ด้วยสิ
Yummy.
โอ้ยฉันปวดหัวมาตั้งแต่เช้าแล้ว นี่ต่อของฉันค่ะ
Please.
คุณเอาขึ้นเครื่องไม่ได้นะ เพราะงั้นวางเยลลี่นั่นลงในตะกร้าได้แล้ว ตอนนี้ก็เข้าไปได้ เดินทางปลอดภัยฮะ สวัสดี ขอฉันขึ้นเครื่องได้หรือยังคะ งั้นก็ขอตัวเอกสารหน่อยนะฮะ
What?
ว้าวคุณคือหมอนี่ โชคดีจัง คือตอนนี้ผมปวดหัวหนักมากเลย ช่วยหน่อยได้ไหม ช่วยตรวจหรืออะไรอีกก็ได้ ยาเหรอ คุณปวดหัวเหรอ งั้นก็มาดูกันว่ามีอะไรอยู่ในปากของฉัน อันแล้วมันคือ นี่ไงยาแก้ปวด ฉันว่าน่าจะช่วยให้รู้สึกดีขึ้นได้นะ ขอบคุณฮะ ผมปวดหัวจนทนไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันไม่ใช่ยานี่หลอกกันหลอกเหรอ นี่มันสกิดเดิลนี่ ห้ามเอาขนมขึ้นเครื่องนะ
No!
ก็ได้ก็ได้ อย่าโมโหนะ ฉันไปก็ได้ ฉันไม่ได้นอนตั้งแต่เมื่อคืนเลย หวัดดีฮะ ขอขึ้นเครื่องได้หรือยัง ก่อนอื่นขอดูเอกสารก่อนนะ แล้วก็กระเป๋าที่น่าสงสัยนั่นด้วย
Hey!
ขอตรวจหน่อยนะฮะ แน่นอนได้เลย นี่มันอะไรกัน
What?
เหม็นสุดๆเลย ไม่เอาดีกว่า ฉันขอไม่ยุ่งกับถุงเท้าเน่าๆนั่น เอาล่ะ รีบเอาของนายแล้วก็ขึ้นเครื่องไปได้แล้ว ไงทุกคน ก็แผนถุงเท้าเน่าของฉันได้ผลน่ะ ตอนนี้ฉันไม่ต้องการมันแล้วล่ะ
Oh no!
มาโยนมันออกไปดีกว่า งั้นก็ถึงเวลากินลูกกวาดสกิตเทิลแสนอร่อยแล้ว ก่อนอื่นเอารองเท้านั่นๆไปไกลๆก่อนได้ไหมอ่ะ อร่อยจังเลย ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมทุกคนชอบลูกกวาดมาก ฉันไม่ได้กินอะไรนะ สวัสดีค่ะ ขอเจ้าหญิงขึ้นเครื่องได้หรือยังคะ โอ้ฝ่าบาทกับผมจำท่านไม่ได้เลย แน่นอนฮะ เข้ามาได้เลยฮะเจ้าหญิง เราจะยินดีต้อนรับท่านขึ้นเครื่อง แน่นอนฉันก็ยินดี ฉันยินดีที่จะเพลิดเพลินไปกับช็อกโกแลตคิดแคทแสนอร่อยนี้ตลอดเที่ยวบินเลย เพราะฉันซ่อนมันขึ้นมาได้เนียนสุดๆ เจ้าหญิงควรจะกินแบบผู้ดี แต่ตอนนี้ฉันไม่สนแล้วเพราะมันอร่อยสุดเลย Oh my god. อร่อยจังเลย ว้าว
Oh my.
หยุดจ้องได้แล้วนะ ขอให้ฉันขึ้นเครื่องได้ไหมคะ ว้าวคุณสวยมากเลย ขอบคุณที่เลือกสายการบินของเรานะฮะ
Thank you.
แน่นอนเข้ามาได้เลยฮะ ขอบคุณนะคะ หยุดก่อน นายกำลังจะไปไหนน่ะ และขนมนี่ต้องทิ้งไว้ที่นี่นะ
Oh no!
Oh my.
ไงสาวๆสวัสดี
What?
What's the matter with you?
ดูก่อนสิว่ามีช็อกโกแลตเยอะขนาดไหน มีทั้งช็อกโกแลตบาวตี้มาร์สและก็สนิเกอร์ด้วย แต่จริงๆฉันรักทุกอันเลย
All right.
อร่อยมากเลย เป็นวิธีเอาขนมขึ้นเครื่องที่ล้ำมาก ฉันเหนื่อยกับการพูดซ้ำๆแล้วนะ
What?
Oh, come on.
ห้ามนำอาหารขึ้นเครื่องบิน ดังนั้นต้องทิ้งขนมทุกอันไว้ในกล่องนี่ฮะ ตอนนี้ก็เรียบร้อย
Okay.
ยินดีต้อนรับขึ้นเครื่อง ฉันเอาขนมขึ้นเครื่องไม่ได้งั้นเหรอ แย่จังเลย แล้วฉันจะเอาไข่ช็อกโกแลตทางตะกร้านี้ไปซ่อนที่ไหนนะ อ๋อจริงด้วย คุณลุงเพิ่งทำให้ฉันนึกไอเดียเจ๋งๆออก ทำไมไม่ลองเอาไข่ช็อกโกแลตที่ดูเหมือนไข่จริงๆล่ะ และเพื่อจะทำแบบนั้นเธอแค่ต้องเอาไข่พวกนี้ไปชุบใน white chocolate แบบนี้เลย ดูเหมือนไข่ของจริงเลย เรียบร้อย ขอตัวหน่อยฮะ
Could you please?
ฉันบอกว่ามันจะได้ผลนะ แต่เพื่อที่จะไม่ดูน่าสงสัยและเสียเวลาฉันเตรียมตั๋วของฉันไว้ก่อนละกัน
All right.
เอาล่ะไปกัน สวัสดีค่ะ นี่ตั๋วของฉันค่ะ
Okay.
ทุกอย่างเรียบร้อย ขึ้นเครื่องได้ฮะ มันได้ผล งั้นก็ถึงเวลามาลองช็อกโกแลตคินเดอร์สุดเข้มข้นกัน
Hello.
มาดูกันเลย อี น่าเสียใจสุดๆแล้วช็อกโกแลตหายไปไหนล่ะ แย่ที่สุดเลย
Please.
ห้ามเอาขนมขึ้นเครื่องฮะ ทิ้งขนมไว้ในกล่องเดี๋ยวนี้
Nope.
งั้นก็ผ่านได้แล้ว ห้ามเอาขนมขึ้นเครื่องงั้นเหรอ เอาไม่นะ แล้วเราจะทำยังไงดี เรามีขนมเยลลี่เยอะมากเลย ฉันว่าฉันนึกอะไรดีๆออกแล้ว ทำไมไม่ลองมาแกล้งเป็นนักดนตรีล่ะ ไม่มีใครสงสัยหรอกว่ามีสายกีตาร์ทำมาจากขนม และยังมีขนมในแทมโบรีนด้วย เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใส่ในแทมโบลีนด้วย
Please.
ก็ ดูเหมือนทุกอย่างจะปกติดีนะ โอ้ พวกเธอเป็นนักดนตรีเหรอ
Hey!
เล่นเพลงให้ฟังหน่อยได้ไหม
Oh.
โทษทีนะคะ พวกเราไม่สะดวกตอนนี้ ไม่มีปัญหา งั้นฉันเล่นนะ ฉันไม่ได้จับกีตาร์มาเป็นปีแล้ว โอ้ไม่นะ เยลลี่ของฉัน คิดว่าจะหลอกฉันได้เหรอ ไม่มีทาง เก็บของของพวกเธอแล้วออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ ฉันไม่ปล่อยให้พวกเธอเข้าไปแน่นอน พวกกิจุ ตัวของฉัน เฮ้ออีกแล้ว ห้ามนำขนมขึ้นเครื่อง ทิ้งสกิทเทิลไว้ที่นี่ถึงจะเข้าไปได้
No! Okay.
จะทำยังไงดีอะ จริงสิหมวกของฉันน่าจะช่วยได้อะ แต่ฉันมีความคิดที่ดีกว่านั้น ดูนะคุณการ์ดฉันมีขนมอยู่ และตอนนี้ฉันจะแสดงมายากลของจริงให้ดู ฉันจะขนมวางไว้ใต้หมวกจากนั้นก็ร่ายมนต์และมันจะไปอยู่ในหมวกของจัสติน เป็นไปไม่ได้ เป็นไปแล้ว นี่ไงขนม โหเจ๋งมากเลย เอาล่ะจัสตินเอาขนมทิ้งไว้ในกล่องเดี๋ยวนี้และนายเดวิดขอดูเอกสารหน่อยนะ
Please.
นี่เอกสารของฉัน
Okay.
Thank you.
ฮ่าฮ่า จากนี้ฉันก็มีขนมให้กินตลอดเที่ยวบินแล้ว
What?
สักวันฉันจะเอาคืนนายให้ ได้
Thank you.
เดินทางปลอดภัยทุกคน Subscribe ช่อง PaRaRa และบอกพวกเราในคอมเมนต์ว่าวิธีแอบเอาขนมขึ้นเครื่องบินวิธีไหนที่พวกเธอชอบที่สุด แล้วเจอกันใหม่นะ บาย